บรรยากาศช่วงนี้ดีนะครับก็เลยสิเอาสามเม็ดให้พี่น้องเบิ่ง อีกจักรอบหนึ่งครับฉายหนังอีกจักรอบหนึ่ง ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับสามเม็ดนะครับปีกสามเม็ดของตากิติกับตาพัน ตาสุบันนะครับเตรียมนะครับเตรียม ไปแล้วบรรยากาศช่วงเช้านะครับสิเอาขึ้นอีกจักตัวหนึ่งนะครับ ให้ตากิติเอาสามเม็ดขึ้นนะครับ ล่มกับพ่อได้นะครับตัวนี้ล่มพ่อได้อยู่ สามเม็ดนะครับ เบิ้งพี่น้องนะครับสามเม็ด โอ้ อลังการงานสร้างครับ ลมดีนะครับช่วงนี้ช่วงเช้านะครับบรรยากาศช่วงเช้าๆจะหน่อยนะครับลมดีประมาณเจ็ดแปดโมงนี่ลมถือว่าโอเคเลย ตากิตินะครับปีกสามเมตรนะครับวาวสองห้องปีกสามเมตรให้พี่น้องในเบิ้งนะครับ อยู่เถียงหน้าตาสมตามธรรมดานี่จะเรียนอีกฝั่งหนึ่งนะครับเบอร์นี้มาอยู่ฝั่งพี่ ตาพันตากิติคือเก่านะครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับเบิ้งปีกสามเมตรว่าได้ขึ้นยังไงครับพี่น้องครับโอ้ตาสุบันเอาเสือกลงไปข้างล่างนะครับ บรรยากาศช่วงเช้ายังอารมณ์ดีอยู่ครับหลายโตนะครับประมาณสิบกว่าโตที่พี่น้องทั้งคุมหนองแวงของเฮานะครับเก่าขึ้น ให้พี่น้องได้เบิ้งนะครับหลายหม่องหลายบอลที่ให้การติดตามชมนะครับช่องอีสานนะครับยังเป็นบรรยากาศเก่าๆเป็นบรรยากาศเดิมๆนะครับโอ้ยกองเฟี้ยงคืองามแต่ตากิติ <laughs> กองเฟี้ยงงามครับ กองเฟี้ยงตาสมครับ ดีร่มดีนะครับเอาขึ้นหลายตัวนะครับ เป็นวาวตากิตีวาวตาพัน เยี่ยงกันอยู่กับมี่ หลายตัวนะครับ จุฬากับมี่ของตันจานไม่จุฬาตัวเดียว มันกับตาพันนะครับตาพันมัดไว้แล้วตาสุบันมัดไว้แล้วบ่ มัดเรียบร้อยแล้วนะครับตาสุบันมัดตาสุบันเป็นคนแลนนะครับกับตาพัน เอาให้อยู่นะสองคนน่ะ <laughs> เอาให้อยู่นะตากตีนะครับ เตรียมพร้อมนะครับลมดีครับ ลมโอเคเลยครับลมกลางเว้นนี่ช่วงเช้า ช่วงเช้านะครับสายสายมันเช้าสายสายจะหน่อย ตากติ จับวาวแล้วนะครับวาวก็พ่นปล่อยนี่คนละทีบ ไปแล้วครับไปแล้วครับ ตายตายตาสุพรรณตายแท้ เอาเอาเอาตาสุพรรณ สามเมตรไปแล้วครับสามเมตรไปแล้ว ตาสุพรรณเอาเอา เอา โอ้เร็วเร็วไปแล้วไปแล้วครับไปแล้ว ไปแล้วอาดลานแล้ว เอาตาสุพรรณไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วตาสุวรรณไปแล้ว เอาเอา สู้ครับตาสุวรรณมาแล้วนะ ไปแล้ว ตาพันเอาดังตาพัน ตาพันจับต่อตาพัน ไล่มาเลยมันนะผูกแล้วมันนะ ตาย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 
สามเมตรไปแล้วครับพี่น้องครับโอ้ ติดแล้วติดแล้ว
ตาสุวรรณไล่เสียงนะครับไล่เสียก ไล่เสียงมากงัวมันตื่นตะเนาะ ตื่นตะน้องงัว ตื่นตะน้องงัว สนุดังสั้นๆจังหน่อย ไปใหญ่เกิน อะไรครับปล่อยเสียงแล้ว ฟิวแล้ว ไอ้เสียงปล่อยเสียงไหม ไปแล้วครับพี่น้องครับจรวดครับไปแล้ว โอ้โห พี่น้องครับเอ้ยเอาเอาเอาสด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  ลวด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  ไปแล้วครับ เรียบร้อยครับ อยู่สั่งมั่งเลย ขึ้นสวยงามครับสวยงาม สามเมตรนะครับปีสามเมตร เรียบร้อยแล้วนะครับ แห้งวะตาสุวรรณ โอ้ยมือใหม่เบิดปะนะ <laughs> เอ้ยนะครับขึ้นแล้วประมาณตัวนี้ประมาณสิบนะครับสิบตัว สิบตัวเรียบร้อยแล้ว
สนุอาจถือว่าดังแห้งนะครับแต่ว่าพอได้อยู่ เอ้ยสุดยอดสุดยอด นะครับสามเมตรนะครับสามเมตร เรียบร้อยแล้วนะครับ